ลับมาคราวนี้ไม่ได้ขออะไรมากมาย ขอเหมือนอย่างที่ชาวสมุทรปราการ เคยทำให้กับพรรคก้าวไกลสำเร็จมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เชื่อใจพรรคประชาชนอย่างนั้น ให้เชื่อใจเราเหมือนอย่างที่เคยเชื่อใจคนนี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เมื่อปี หกสิบหก และ หนึ่ง กุมภาเข้าคูหากาหมายเลขสามให้คุณนพดลอย่างถล่มทลาย ขอแค่นี้เองครับพี่น้องครับ ในยามที่เราทุกข์ด้วยกันสุขด้วยกัน ก็ยังเห็นว่าสมุทรปราการนี่ข้อดีมีเยอะ เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร คุณภาพการศึกษาก็มีดี มีห้างสรรพสินค้าอยู่มากมาย มีคนมากมายจากหลายจังหวัดอยากจะย้ายเข้ามาย้ายเข้ามา แล้วดูตัวเลขแล้วก็บอกว่าจังหวัดใหญ่ๆที่มีคนนอกจังหวัดไม่ได้เกิดในสมุทรปราการอยากย้ายเข้ามาที่สุดก็คือสมุทรปราการ แต่อย่างที่เห็นมากับตา ตั้งแต่เป็นหัวหน้ามาประชุมที่นี่ ตั้งแต่มีโควิดมาช่วยที่นี่ ตั้งแต่มีหมิงตี้มาช่วยที่นี่ ก็เห็นเหลือเกินว่าเมื่อเมืองมันใหญ่ เมื่อเมืองมันพัฒนาไปเรื่อยๆ อุตสาหกรรมมันพัฒนาไปเรื่อยๆ ปัญหามันก็มีอยู่มากมายอย่างที่พี่น้องชาวสมุทรปราการทราบกันดีอยู่ คราวนี้ผมอยากจะสรุปในประโยคเดียว ว่าผมในฐานะอดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีปัจจุบันเป็นผู้ช่วยหาเสียง เป็นคนกรุงเทพมหานครมองกลับมาเป็นยังไง คำตอบง่ายๆเลยก็คืออบจหรืองบประมาณที่นี่ จัดงบ ไม่ตรงงาน จัดงบ ไม่ตรงงาน เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง งบประมาณที่นี่ สองพันห้าร้อย ล้าน สี่ปีนี่ก็หมื่นหมื่นหมื่นล้านเวลาท่านจับปากกาไปกาหมายเลขสามนั่นน่ะมีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท เป็นมูลค่าที่สูงมาก แต่ปรากฏว่าไอ้ สองพันห้าร้อย ล้านบาทที่มันมาจากหยาดเหงื่อแรงงานภาษีของพวกท่านนั้น ไม่ได้ใช้จัดไปให้ตรงกับความท้าทาย หรืองานที่อบจควรจะทำพี่น้องทราบหรือไม่ สองพันห้าร้อย ล้านบาท เป็นงบการศึกษาอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการศึกษาจาก สองพันห้าร้อย มีอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสี่ ของเยาวชนคนสมุทรปราการไม่ได้เรียนต่อม.ปลายนะครับ หลุดออกจากระบบ สามหมื่น กว่าคนนะครับ จำนวนเยาวชนที่เข้าสถานพินิจ มากที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ อันนี้คือการจัดงบประมาณแบบไม่มีสามัญสำนึก แล้วถ้าเกิดพี่น้องประชาชนถามว่าคนนี้พี่ชายของผมคนนี้นพดลเนี่ยเขามีอะไร เขามีสามัญสำนึกครับพูดจริงๆ วิสัยทัศน์สำคัญไหมสำคัญ วิธีการในการปฏิบัติงานสำคัญไหมสำคัญ แต่ผมดูปัญหาที่สมุทรปราการ สิ่งที่ท่านต้องการจากนักการเมืองท้องถิ่นในสมุทรปราการมากที่สุด คือสามัญสำนึก คือ common sense คุณแค่จัดงบประมาณให้ตรงกับงาน แค่นี้ก็แก้ไขปัญหาให้คนสมุทรปราการได้มากมาย